สวัสดีครับพบกับช่องหนองคายดินด่วนครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับ เจอช็อตเด็ดอีกแล้วครับวันนี้ครับ เจอช็อตเด็ดอีกแล้ว โรโบคอปครับ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นรถของเสียบูดครับ ขับไม่ท่าเลยครับนี่สัมภาษณ์เนี่ย
โอ้คล้ายๆว่าย่าน มันโดดแห้งหลายค่อยๆหยอดมาเรื่อยๆ
ย่านแหนบหักบ่ครับ
ย่านยาพัก
เลยวูบเลย ดินขาดครับดินขาด มึงครับ ใส่ แบบนี้กับว่าขาดกับพ่อทนแล้วครับโอ้ย นะครับหน่วยกู้ชีพมาแล้ว ดูซาน ดี เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี เอ นุ่มน้อยจากเกาหลีครับ รถใหม่ป้ายแดง ทีมงานพลขนดินครับ เบิ้งครับเบิ้งหน้างาน ขุดร่องมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้ กลางโคก วางแผนผิดครับ บ่ได้ขุดร่องใต้ที่แรก ก็เลยบ่ใครได้ผล ก็เลยพากันมาเอา ขุดร่องออก แล้วก็เก็บน้ำไว้ใส่ สำหรับต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ เบิ้งครับเบิ้งครับช็อตเด็ดครับ ไม่ได้ใส่แห้งอย่างไรหรอกครับนี่ ดันดาครับเสียดาก เดครับ ฝาท้ายแตกครับ ไปแล้วครับ ดินยักษ์สิไปเฮียใส่แล้วครับมัน ไปแล้วครับไปแล้ว ฝาท้ายแตก เรียบร้อยครับ คนขับก็ไม่อยู่ครับ ยังบ่ทันได้ นั่นปานไหน ตามจริงแล้วต้องล่วงดินออกครับ ล่วงดินน่วมออก แล้วก็เอาดินแห้งมาโรยครับถึงจะนั่นครับ พอก็จะยากๆนะจังหน่อยครับ ต้องถอยยาวเลยครับคุณ ถอยยาวเข้าไปครับ เพื่อไปใส่ดิน ไปกันครับ ไปเอารถก่อน เมื่อนี้ก็ วิ่งงานเหมาเหมือนเดิมครับ วิ่งงานเหมา วิ่งงานเหมาเหมือนเดิม ไปกลับกับประมาณหกกิโลครับ นี่นี่ แต่ว่าใส่เต็มกล่อง เต็มกล่องทุกคัน ไปนะครับเดี๋ยวพาไป เข้าไปเอาดิน โอ้ย เข้ามาในรถดีกว่าครับแอร์เย็นๆ โอ้ แต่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 เข้าไปออกไปข้างนอก สุดยอด ไปกันครับพี่น้อง ไปใส่ดินกัน โอ้ แต่ ในแดดหน้าหนาวเจอแดดหน้าหนาวเข้าไปเหงื่อซึมเลย โอ้ ในรถละเย็นสุดแล้วครับ ถ้าบ่ติดบ่คาบ่มีปัญหาอย่างนี้ก็บ่อยากจะลงรถเลยครับอยู่ในรถอีกแล้วครับเบิดมือ ลงแต่ เข้าห้องน้ำ กับกินข้าวครับ นอกนั้นก็ใส่ชีวิตอยู่ในรถครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ถ้าเห็นงานแบบนี้ ผมคิดว่าอยู่ในรถครับดีที่สุดครับ เบิ่งครับเบิ่งฝุ่นเบิ่งฝุ่น โอ้ฝุ่น ถึงฝุ่น ถอยยาวครับถอยยาวถอยยาวครับถอยยาว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง หม่องตักครับ ตักร่องบักพร้าว ร่องสวน ว่ามันจะลึกส่ำใด ดินก็ค่อนข้างจะแข็ง จังหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ผสมลูกรัง ถมงานเหมากับบ่ปานใดครับมันบ่แม่นดินก้อน ก็เลยต้องได้ใส่หลายแบกหลายแน่ แถวนี้ก็ โซนเมืองหนองคายนี่ <coughs> ถ้าบ่ถ้าบ่เข้าตัวเมืองก็ ถมกันอยู่ราคาอยู่ ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งเม็ด สูงเม็ดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ แสนสองครับ บ่รู้ว่าทางอื่นเขาเหมากันราคาใดแต่ว่าอยู่แถวบ้านนี่ มันจะมีเรทราคามันอยู่ครับดินก็ค่อนข้างหายากได้จังหน่อย กว้างสี่สิบเมตร ยาวสี่สิบเมตรหนึ่งไร่ สูงหนึ่งเมตรแสนสองครับราคา ถ้าสูงกว่านั้นก็จะแพงขึ้นตาม จำนวน เซนติเมตร หรือเมตรที่เพิ่มขึ้นครับ เพราะมันต้องใส่ดินหลายขึ้นคำนวณเป็นตารางเมตรออกมาแล้วครับ ราคาก็เฉลี่ยอยู่นี่แหละครับ นะครับเบิ่งแล้วมาแล้วมาแล้วไปนะครับ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่ง ว่าล่วงลึกส่ำใด ถึงดินใด เบิ่งครับเบิ่งสภาพดิน อ๋อ น้ำเป็นสีคล้ามเลยครับนี่ ลึกมากครับ น้ำจะเป็นสีคล้าม อ๋อน้ำใสแท้ ลูกลังหลายอยู่ครับนี่ เป็นดินเหนียว ผสมลูกลังครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งร่องนี้ครับ ว่าเป็นยังไงเนี่ย โอ้ เอามาเบิ่งร่องนี้ ว้า แม่ลัง โอ้ ลูกลังเหรอครับนี่ ดูครับดูดู ดูความลึกครับ ดูครับ สวนมะพร้าวน้ำหอม ถ้าเฮ็ดตั้งแต่ที่แรกกันเฮ็ดร่องแบบนี้แต่ที่แรกก็จะจบแล้วครับ แต่เพิ่นแบบเอารถไถมา เฮ็ดร่องขึ้นแล้วก็ปลูกเลย ปีแรกผ่านไปครับบ่ได้ผลครับ เลยต้องตัดสินใจครับ ผลครับ ไม่ครับชั่วโมงบินยังบ่หลายปานใด ตักดินก็เลยทรงแบบ ยังมันคล่องเดี๋ยวก็เก่งครับเดี๋ยวก็เก่งครับ ตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ยกดดินเหนียว กดเต็มหนานี่ครับนี่บ่ได้กินดีแล้ว ถือว่าแห้งเติบครับนี่ บุงกีหาฟันครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ เป็นบุงกีของดูซานครับ คุณนะครับกดเต็มหนาดิครับ โอ้แห้งครับแห้งแห้ง รถใหม่ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ดูดีเบิด มีทั้งลูกลัง แล้วก็แม่ลัง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ก้อนใหญ่ครับมัน ถิ่มใส่รถผมแห้งนะครับ <laughs> ถิ่มใส่มันตรงล้าวนะครับบ่ตรงล้าวดิถึงกับเบี้ยวเลยครับ เจ็ดตักแล้วครับยังบ่เต็ม มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ โอ้กว่าจะได้แต่ละคลิปครับนี่ กว่าจะได้แต่ละคลิป เบิ่งครับเบิ่ง แต่น้ำนี่ยางใสเลยครับปูน้ำ ลึกประมาณสามเมตรครับ สามเมตรถึงจะได้ถ้าจากหลังคูเนี่ยครับสามเมตร ใกล้เต็มแล้วครับใกล้เต็มแล้ว กระทะชุบ กระทะชุบแตกแล้วครับ ต้องได้ไปหาซื้อใหม่แล้วครับ ต้องได้สั่งใหม่แล้ว เจอแต่งานเหมาหลาย ตั้งแต่ออกรถมา รถคันนี้ก็เจองานเหมาตลอดครับ งานเที่ยวนี่หน่อยครับ ถือว่าหน่อย นอกจากวิ่งซ้ายกับวิ่งหิน ออกรถมานี่ งานแรกก็เจองานเหมารถครับ ไซขนาดนี้แหละครับ มาตลอด ล้าวข่างนี่เบี้ยวไว้แล้วครับล้าวข่าง กระทะ กระทะชุบก็แตก นี่ครับใส่ประมาณนี้นะครับตักสุดท้ายแล้วไปกันครับ ติดตาม คลิปต่อๆไปครับ ฝากช่องหนองคายดินด่วนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวจะมีคลิปเด็ดๆก็จะมาลงให้เบิ่งอีกครับ สวัสดีครับ